สวัสดีเช้าวันพระครับพี่น้องอากาศดีครับโอ้ยมื้อเช้าแล่นขึ้นบันไดเทิงหัวล้อคือเด็กน้อยถือเล่นน้ำฝนแหมอิ๊กอิ๊กอิ๊กอยู่ผู้เดียว แล่นขึ้นบันไดดีใจหลายอากาศ เย็นลงค่ะพี่น้องฝนก็บ่ทันได้ตกดอก เพราะแล่นสากมาเมื่อวานนี่ไล่ๆดินไล่นะ แต่ว่ามื้อนี้ฟ้าครึ้มค่ะอากาศก็เย็นลง นอนหลับสบาย ตื่นเช้ามามื้อนี้วันพระค่ะพี่น้องก็เลย หาอาหารมาจังหันกัน ตาม ปกตินะคะ ถ้ามื้อใดมีธุระด่วนๆสำคัญจั่งค่อยสิบ่ได้มานะคะวันพระ เป็นแม่ออกคำอุปถักอุปถัมภ์วัด บริเวณวัดค่ะพี่น้อง วัดบ้านหนองจานใต้นะคะ นี่ มาเด้อผู้ใดสิมายามได้ยินข่าวว่าพี่น้องทางอำเภอปะไทยสิมายามนะคะ มาเด้อมาเด้อ โอ้ยอากาศดีหลายพู้นน่ะฟังเสียงลม ฟ้าก็ครึ้มมากค่ะ ว่าแต่บ่ลมเนาะ ว่าแต่บ่ลมแรงว่าแต่บ่ถูกพายุคือบ้านเพิ่น เอิ้นตื่น เสียง แม่ออก มื้อนี้บ่ได้เตรียมกับข้าวไว้ซั้นแหล้วเลยสาย อืม บ่ได้มา ผลไม้มาซะ บ่ได้เอา <laughs> บ่ได้เอาเด้อล่ะนี่ จั่งใดก็ดีมาทางนี้ อืม บ่เอาเงินมาใส่บาตรไว้ไสน้อ
ล้างมือก็ได้
บ่อยากอาบน้ำตั่วมันสิประทินผิวมันสิหอม
อาบตัว
มันสิขิวเข้าต้องล้างแต่น้ำ
ล้างสไลด์พู้นแหล้ว
น้ำหอมมันเป็นตาซังเลย มื้อนี้ฟ้าวนะคะบ่ได้เตรียมอาหาร
นี่ดอก
ก็เลยบ่ได้ของหวานของหยังร้านค้าเพิ่นก็มาบ่ทันฮะ
ในมันนี่แหม กินแม่หมดเนาะ
อืม อ่าบักม่วงสุก
อืม นั่นว่า
ตะหวาน
หวานตัว
อืมสิซื้อมาปลูกอยู่ปีนี้
เอาอยู่บ้านนี่ของเจ้าของดกดก
มหาชนก
อืมหวานดีหอมพร้อม
ผู้ใดแต่งไว้คือเฮ็ดเก๋แท้
ไป เฮานี่แหล้ว หวานแน่ค่ะเพิ่นเอาไปไว้แต่กินนั่นนั่นแหม
<laughs> เด้
อืม
เก๋เลย
ค่ะเพิ่นนั่นไว้ถ้าไปกินนั่นยาม
อันนี้ออกให้แน่นะ จับอันนี้ออกเนาะเอา
ใส่อันนี้
หวานเพิ่นบ่
เอาถ้วยอันนั้นออกเปียงเออนั่นแหม่
โอเค
ถ้วยแต้งแน่งนั่นแหม่
โอเค
อืม
พระนั่นก็มีน้อยพระพระพุทธติ
เขาเอิ้นมหาชนกที่เขียวเนี่ย
จ้า
บ่ฮู้ชื่อเด้คือปลูกซื่อๆได้นี่
ต้องเจ้าต้องหาเกษตรกรเนี่ย <laughs> เห็นว่าเป็นหมอลำเป็นคน
ใส่ลาไปไว้ใส่
หักนั่นนั่นอยู่มุมพุ่นอยู่มุมพุ่นข้างประปานทั้งพุ่น
มหาชนกเหลือหวานหอมหอมเลยเขียวนี่
มันก็สิตอนหน่วยดีมันก็สิสม
โอ้ยผมกินบ่ได้ดอกเขียว
สมแต่ว่าตอนพอตอนนั้นมันก็สิออก
เออผมกินบ่ได้เลยล่ะนี่
แก้มแดงๆ
ถามกันจ้ะ
เอาออกรถบกม่วงอะนะ เอาบกม่วงออกรถคุณป้า
นั่นเด้สวยหน่อยนี่แต่ว่าบ่มีผัก
เออบกม่วงอะนะ บกม่วงเอาไปใส่ถาดต่างหาก
ของไผนี่
หนูไม่รู้
เอาไปขอในถุงนี้
บ่ถูกบ่
ในของคุณแน่น่ะ
นี่นะ ผักอีหยัง
อันอันนั่นใบบักขามนี่ยังสิข้าวออกจากหม้อต้มปลาแม
อื่ ม
นบ่แม่นผัก
<laughs>
โอ้กินแบบนี้ได้ดอกสัน
ไปใส่บาตร
แม่บอกมือมือเฮ้ย มือไข่มือเรียนมันเรียนมือว่านั่นได้เลยเนี่ย ตุ่มพาพานอยู่บ่ได้นี่
ใส่โลดเออ
อืม
แจกยังแจกพอดีกันเลย
อืม
ไปใส่บาตร ไปใส่บาตรกันไม่ได้ใส่บาตร ยังไม่ได้ใส่บาตรเลย บรรยากาศในวัดค่ะพี่น้องวันพระนะคะ จะมีแม่ออกมาหลายๆในจักหน่อย เอาละค่ะพี่น้อง เตรียมตัวไหว้พระรับศีลรับพรหยาดน้ำนะคะ มาค่ะสาธุบุญน้ำกัน คลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมนะคะกด ติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับผู้ที่แวะมาเห็นใหม่นะคะฝากสองผลงานเพลงนำนะคะสาวลงท่อล่อหลักสาวลำเพลินเอินไอ ไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปนี้สวัสดีค่ะ